บางแน่มันสิแยกออกแบบนี้เนาะของไทยนี่ ของไทยสิแยกออกแบบนี้เลย ของจีนก็สิเป็นประมาณนี้เด้อทุกคน แต่ก่อนเพิ่นก็สิรับจ้างเด้ สบายดีทุกคน สวัสดีค่ะ ทุกคนจ๋าเมื่อนี้มาพบกับสองสาวหลา Channel อีกแล้ว ทุกคนสลาขอฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สลาในเด้อ ทุกคนเมื่อนี้สลาสิพาทุกคนไปเบิ่งเครื่องสีข้าวเนาะทุกคนเนาะ ระหว่างของไทยกับของจีนมันสิเป็นแบบใดเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าหน้าของสลานะเพิ่นมีเครื่องสีข้าวคนละเครื่องเนาะ ของไทยนะคะก็ซื้อมาล่าสุดเนาะส่วนของจีนเนี่ยซื้อมาดนแล้วเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้สลาสิไปให้ทุกคนเบิ่งว่ามันสิแตกต่างกันบ่สิดีแบบใดของไทยสิดีแบบใดของจีนสิดีแบบใดเนาะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งเครื่องสีข้าวกันเนาะทุกคนเนาะไป ไป เดี๋ยวสลาสิพาทุกคนไปเบิ่งของหน้าของสลาเนาะระหว่างของไทยกับของจีนใครสิกินขาดเนาะทุกคนเนาะ พากันสีข้าวพร้อมกันเลยมื้อนี้ มาเดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้ต่อ ของจีนก็สิเป็นประมาณนี้เด้อทุกคน แต่ก่อนเพิ่นก็สิรับจ้างเด้ เดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดบ่ไหวแล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยแข็งแรง นี่
ทางในการนี่นกยาร้ายขนาด
ฮะ
นกยา
อยู่ไส
อยู่ที่ดิน
อ๋อ
มันขายได้สองล้านบาท ขาย
เออเออ
ขายมันหลักขายดอกยา
เออ
มันมีงานเดียว
อันนี้ออกมาแนวนี้เนาะ
โอ้ย
แต่เสียงมันดังกว่าของบ่น้อยเนาะ
การไม่รอด
เออ
สาวแก้ว
เออ เจ้าของ แต่ก่อนก็คุ้มนี่มีแต่ของเพิ่นนี่แหละทุกคน มาเดี๋ยวนี้หน้าเบาสลาก็คือมาอีกอันหนึ่งเนาะทุกคน
ไม่น่ากลัวแม่แหละ
แต่เสียงตัวนี้อ่ะอยากดังเนาะ
เอาหนาวหลาย
เออ
ยัดจักได้
เออ เครื่องนี้พันสิน้อยกว่าเนาะอันนี้ห้ำ ห้ำอ๋อนี่ห้ำ
ตอนที่ก็จะบด อันนี้นะบดยังก็บดนะร้านบด ขนมกระต้ม
เออ รีวิวเสียงเครื่องสีข้าวจีนเด้อทุกคน มาเบิ่งกันว่าระหว่างจีนกับไทยตัวใดกินขาด เซียนแล้วมันคอยปรับเขาลง ตัวนี้เขาไป แม่แม่ มือข้างหนึ่งเพิ่นเฮ็ดบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ เก่งนะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือคนบ่ได้เป็นหยังนี่แหละ นี่ทุกคน ของไทยก็ดีของจีนก็ดีเนาะแล้วแต่มักไผมันเนาะทุกคนเนาะ พอเต่าออกมาแล้วก็ขาว ขาวเฮ็ดตัวช่วย บ่ได้อันนี้ แต่เสียงทางนี้สิดังกว่า เนาะต้องไอ้นี่ เออเออ อันนี้คือยังบ่ทันตาว ที่มีเม็ด มีเม็ดข้าวเปลือกเนาะ เดี๋ยวสลาจะพาทุกคนไปเบิ่งของไทยเนาะทุกคนเนาะหน้าบ่าวสลากกับสีมือเดียวกันเลยไปเบิ่งว่าของไทยจะเป็นแบบใดเนาะทุกคนเนาะ อย่างบางอย่าง ของไผ่
ที่มันอย่าง
อ๋อ
อย่าง
สิ เบิ่งเบิ่ง ว้า
เฮ้ยออกได้เลยเก่าได้ เป็นเป็นย่างได้เลย
มีแต่บางอย่าง ว่าเนี่ย เบิ่งทุกคนเปรียบเทียบใส่กันเนาะอันนี้คือของไทยเนาะ ของไทยนี่ดีไซน์สีงามเนาะทุกคนเนาะ มันบ่ออกน้ำเข่าบ่
อ๋อ
เออ
จะไม่แย่หรอก
เออแต่มันออกน้ำเข่าไปนี่ เออ
ต้องตัดหอก
ต้องไปหรอกต้องแย่แย่ต้องไปต้องกันเลย
เออเออแมนของเรามีหูเดียวเนาะ เขาไปถ่ายบางอย่างนี่มีหูเดียว
นี่เอามือเลย
อ่า
ลงทางกันหัว
เออเออแมน
มันแย่มันบ่มี
เออเออ
เขาพูดใหญ่ก็พูดกันเลย
แมน พอดีของคงสีหน่อยก็เนาะมันแยกเนาะ เออ
แล้วแม่มาเลย
ฮะ
มาแล้วไหม
บ่มีเงิน
สองเครื่องด้วยมาสองเครื่อง
บ่ บ่มีเงินเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนสีน้ำเจ้าก่อน <laughs> สีน้ำเจ้าก่อน นี่ทุกคน เอาแน่มันสิแยกออกแบบนี้เนาะของไทยนี่ ของไทยสิแยกออกแบบนี้เลย ของไทยนี่คือเจ้าเดียวเนาะแต่ของมันของเท่าไหร่ สองเต่าเนาะ โอ้โหนี่ ส่วนสลาหามักในเครื่องนี่เด้อทุกคน เทใจมาให้ของไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนี่ ไทยมันทันสมัยกว่าเนาะดีไซน์ออกมาแบบดีอะนะ แยกเขามากกลางแยกเขาปลายเนาะ แล้วก็เครื่องก็ชิ้นใหญ่กว่าเนาะทุกคนก็คือแบบว่า สีเถื่อเดียวคือจบเนาะไม่ต้องมาเต่าส่วนของจีนนะสีเถื่อเดียวบ่จบเนาะต้องมาเต่าอีกเถื่อหนึ่งเนาะทุกคนนี่ วี เอส กันไปเลยอันนี้มีลูกค้าเนาะทุกคน ลูกค้ากำลัง หากับเขามาแต่เกี่ยวเขาต่อใส่ลูกค้าเลยทุกคนนี่ มีหมังหยาก็แยกหมังหยาให้เรียบร้อย อันนี้ฮะแต่เศร้าหัวเนี่ย สีแต่เศร้าหัวเนี่ย รอบใหม่บ่เนี่ย อ๋อ นี่ ว้าวก็เรียกว่าสีอันก็เรียกว่าสีแต่เศร้าหัว แต่ตอนทำมานะ เออ จักสอบสี่
โอ้
หกว้า เอออันนี้ข้าวเจ้าบ่ อืม
เจ้า ข้าวเหนียว
เออ ข้าวไหม้บ่
กะเพรา
ข้าวเจ้านะข้าวไหม้
ข้าวไหม้
เออ เปรียบเทียบทุกคน ของเสลงนะเราต้องอนามัย
ถ่ายคลิปเรื่องของเรื่องของ
ฮะ
เรื่องมันหักเรื่องของ
เออแจ้งเด้อ
เราได้เขาได้คืองามไม่
เวียน
โอ้ยเนี่ย
โอ้ยถ่ายเจ้าก็งามคือยังนี่พวก เห็นบ่เขาไปเห็นบ่อยู่ในคลิปเจ้าของอ่ะ เห็นอยู่บ่
เอ๊ะ
เห็น
แล้วแบบเขาได้เขางามมาเนี่ย
กะคนก็งามมาแล้ว
เจ้าของห้องนี้ไม่ใช่เกิดไม่ ไม่เกิดใคร
แม่นบ่โอ้ยบ่ใส่กระช่างนะเจ้าของลงสีบ่แห้งเลย
เจ้าที่เขามาจะชื่อ
แม่นบ่ ส่วน
เจ้า
ว่าทุกคน เข้ามาแต่หน้าเมื่อวานนี่ทุกคน
งามโคตรงามอันนี้
ลูกค้าก็มาให้สีเขาให้เลยเนาะทุกคนเนาะนี่ เพิ่นบอกว่า เพิ่นสิเทพื้นอยู่เด้อทุกคนแต่เพิ่นยังบ่ทันมีเวลาเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นสิเทพื้นสิหยังดีๆก่อน เขามาแต่หน้าเมื่อวานนี่ลูกค้าก็เอาอันนี้มาให้สีเลยทุกคนเลย รูปทรงกะของไทยกินขาดเนาะทุกคน จักแหละสลามักของไทยอวยของไทยว่าซั่น นี่แหละทุกคนสลาก็ไปถ่ายมาให้ทุกคนเบิ่งแล้วเนาะทุกคนระหว่างของจีนกับของไทยเนาะก็สิดีคนละแบบเนาะทุกคน ส่วนของจีนนี่ สีข้าวนี่ต้องสีสองเทื่อเนาะอ่าสีรอบแรกนี่คือแบบเขาเปลือกบ่เบิดเนาะแล้วก็ต้องมาเต่าอีกรอบสองเนาะทุกคนเนาะอ่าส่วนห้ำนี่เต่าเดียวเนาะทุกคน ส่วนของไทยนี่สีสีรอบเดียวเนาะก็คืออ่าสีรอบเดียวคือแล้วเลยเนาะส่วนห้ำนี่ต้องมาเต่ารอบสองเนาะทุกคนเพราะว่าห้ำนี่ยังแก่เนาะทุกคนเนาะ อ่าลักษณะรูปทรงก็ สิแตกต่างกันเนาะทุกคนเนาะส่วนของจีนก็สิเป็นแบบว่าอ่าโตเตี้ยๆไปเลยนะทุกคนเหมาะกับการแบบว่าอ่านั่งเฮ็ดแบบสบายนะทุกคนส่วนของไทยก็แบบสิสูงเนาะทุกคนเนาะโดยส่วนตัวของสลาสลามีความรู้สึกว่าสลามักในของไทยหลายกว่าของจีนเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าอ่าอิหยังดีไซน์ของเขาเจ้าน่ะมันออกมาแบบสวยงามเนาะทุกคนเนาะรูปทรงก็โอเคหั้นนะทุกคนมันมีอ่าแยกเข้าป้ายแยกอ่าป้ายอันแยกเขาฮักหั้นนะเขามากกลางนะแล้วก็แยกเป็นเขาเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยเนาะทุกคนเนาะอ่าสวะสลาก็ว่า ส่วนของจีนกับของไทยเนี่ยมันสิสิมีแบบว่า ดีคนละแบบเนาะทุกคนเนาะแล้วแต่คนมัก ส่วนสลาสลามักของไทยเนาะทุกคนเนาะเว้าง่ายๆก็คือแบบชื่นชอบในสินค้าไทยเนาะทุกคนอ่าของจีนก็สิดีอีกแบบหนึ่งเนาะของไทยก็สิดีสิดีอีกแบบหนึ่งเนาะทุกคนเนาะนี่แหละทุกคนสลาก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สลาในเด้อสบายดี สวัสดีค่ะ